สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องแม่นำโชค channel สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี สี่ ของงวดวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกเก้า ก่อนที่จะนำคุณผู้ชมไปรับชมแนวทางต่างๆในคลิปนี้ แอดขอฝากคำเตือนดังนี้ค่ะคำเตือน ข้อมูลที่นำมาเสนอในคลิปนี้ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จากช่องแม่นำโชค channel ขอบคุณค่ะ ในคลิปนี้แอดขอนำเสนอ แนวทางเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ในงวดวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกเก้า ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางต่างๆ แอดขอนำคุณผู้ชม มาดูผลรางวัล ของรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมากันก่อนนะคะผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยรางวัลที่หนึ่ง ของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด เลขที่ออกคือ เจ็ดหกสามแปดเก้าห้า ทางด้านขวามือสุดเลขห้าเป็นหลักหน่วย เลขเก้าเป็นหลักสิบ เลขแปดเป็นหลักร้อยและต่อมาเป็นเลขสามคือหลักพัน เลขหกคือหลักหมื่น เลขเจ็ดคือหลักแสนนะคะ ส่วนที่เป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือ แปดเก้าห้า ค่ะ และต่อไปนี้ แอดขอนำเสนอแนวทางที่แปด ของงวดวันที่สอง มกราคม สองห้าหกเก้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย มีหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ หลักร้อยนำเสนอตัวเลขสามตัวคือ หก เก้า แปด แอดเน้นที่เลขแปดนะคะ หลักสิบนำเสนอตัวเลขห้าตัวคือ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม และหลักหน่วย นำเสนอตัวเลขห้าตัวเช่นกัน มีเลข เก้า สอง หก แปด ห้า ค่ะ และทั้งหมดนี้ นำมาจับชุดได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดเต็มนะคะ ตามนี้ค่ะ แถวที่หนึ่ง แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์สอง แปดศูนย์หก แปดศูนย์แปด แปดศูนย์ห้า แถวที่สอง แปดสองเก้า แปดสองสอง แปดสองหก แปดสองแปด แปดสองห้า แถวที่สาม แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดห้า แถวที่สี่ แปดเก้าเก้า แปดเก้าสอง แปดเก้าหก แปดเก้าแปด แปดเก้าห้า แถวที่ห้า แปดสามเก้า แปดสามสอง แปดสามหก แปดสามแปด และ แปดสามห้า ค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดเต็มนะคะ และแอดก็มีชุดคัดเน้นให้นะคะ เป็นชุดคัดเด่นให้ เก้า ชุดนะคะ ชุดคัดเด่น เก้า ชุดมีดังนี้ค่ะ มี แปดสามห้า แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดห้า แปดเก้าห้า แปดสามแปด แปดสามสอง แปดศูนย์สอง แปดศูนย์แปด และ แปดสองสอง ค่ะ นี่เป็นชุดคัดเด่นนะคะ ทั้งหมด เก้า ชุดค่ะ และสุดท้ายนี้ก็จะมีชุดคัดเน้นให้อีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดคัดเน้นของสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ของงวดวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกเก้า ชุดคัดเน้นคือ แปดสามห้า ค่ะ ตัวเลขทั้ง ยี่สิบห้า ชุดนี้ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลข สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ตัวเลขชุดไหนที่ตรงใจคุณผู้ชม ก็เลือกไปเป็นแนวทางได้ และแอดก็ขอฝากไว้ว่าควรเสี่ยงโชคแบบพอประมาณ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องแม่นำโชค channel สำหรับในคลิปนี้ แอดก็มีข้อมูลแนวทาง มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าข้อมูลที่นำมาเสนอ คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมบ้าง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ